กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กระผมนายมณเฑียรบุญตันสมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานที่เคารพครับเมื่อสักครู่ ตอนพิจารณามาตรา 7ผมเองก็ มีความประสงค์จะร่วมอภิปรายแต่ไม่ทันนะฮะแต่เราก็ที่ประชุมก็ใช้เวลาไปมากแล้วผมก็เลย คิดว่าไม่เป็นการเสียเวลา ผมรู้สึกเป็นห่วงเหลือเกินครับท่านประธานว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยจะไม่สามารถผ่านออกไปใช้ได้ นะฮะ เราจะมีประโยชน์อะไรที่เราต้องการที่จะใส่สิ่งที่เราคิดว่ามันดีลงไป ท่านประธานที่เคารพครับ ผมยังหาเหตุผลที่เพียงพอในการไปกำหนด ในลักษณะรัดตรึง ตามที่ปรากฏในร่างของคณะกรรมาธิการที่ใส่เพิ่มเติมเนี่ย ใส่ผู้แทนจากกสจ.ใส่ผู้แทนจาก ใส่นายอำเภอหรือผู้แทนเข้าไปเนี่ย แล้วอย่างน้อยด้วยเหมือนที่สมาชิกเพื่อนสมาชิกได้กล่าวไปแล้วเนี่ยนะครับ อันนั้นยังไม่สำคัญเท่ากับว่า ได้สร้างเงื่อนไขให้เกิด ปัญหาที่สภาผู้แทนราษฎรจะไม่เห็นด้วย และจะต้องนำไปสู่การตั้งคณะกรรมาธิการร่วม ซึ่ง ผมขอบังอาจพูดว่ายังไงก็ไม่ทันครับท่านประธาน แล้ววัตถุประสงค์ที่ดีเจตนารมณ์ที่ดีที่เสนอเข้ามาเนี่ยก็จะไม่มีความหมายอะไรเลย เว้นแต่ว่าเราต้องการยื้อ สถานภาพที่เป็นอยู่ในปัจจุบันออกไปอีก นะรักษา status quo เท่านั้นเองครับ คือเราไม่อยากให้กฎหมายฉบับนี้ออกมาทันนะถ้าเว้นแต่ถ้าต้องการแบบนั้นก็คือก็เป็นไปอย่างนั้นนะครับ ส่วนเนื้อหาสาระที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์เนี่ยมันไม่มีทางทัน นะนี่ผมขอฟันธงนะฮะว่า ไม่คิดว่าจะทันนะครับยิ่งสถานการณ์ความเปราะบางทางการเมืองที่เป็นอยู่นะครับ นอกจากนี้ผมยังไม่เข้าใจถึงประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นอย่างแท้จริงนะครับ ผมคิดว่า มีความเข้าใจว่าถ้า ครูและบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตพื้นที่ เขาบริหารจัดการ บริหารบุคคล โดยใช้หลักเกณฑ์ที่กคศเนี่ยกำหนด เนี่ย มันจะนำมาซึ่งอะไรฮะ คือผมยังมองไม่เห็นว่าการไปเชื่อมโยงกับฝ่าย ปกครองก็ดีหรือฝ่ายผู้มีอำนาจ ที่ มีการจัดโครงสร้างแล้วเพิ่มกลับมาใหม่ ในช่วงเวลา 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคืออย่างกสจ.ก็ดีเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อการที่จะปฏิรูป นะฮะแล้วก็พัฒนา สถานการณ์สภาพการของครูและบุคลากรทางการศึกษาอันจะเป็นประโยชน์ต่อการปฏิรูปการศึกษาตรงไหน ผมยังไม่เห็นความเชื่อมโยงกับการปฏิรูปการศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม นะครับ แล้วเราก็ทราบนะครับว่า ในระบบการบริหารบุคคลที่เราพยายาม ให้มีการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันทั่วประเทศเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่า ระบบอุปถัมภ์เนี่ยมันน้อยกว่า การที่ มีการ แต่งตั้งคัดเลือก นะฮะโปรโมทกันในเขตพื้นที่ มันระบบอุปถัมภ์ใหญ่เนี่ยมันดีกว่า ระบบอุปถัมภ์ย่อยในเขตพื้นที่ตรงไหน นะครับผมก็ไม่ทราบนะครับว่าเอาเข้าจริงๆแล้วมันไปแก้ปัญหา เรื่องเหล่านี้ ได้อย่างไรนะครับ ก็ อันนี้ก็ขอเรียนว่าผมยังมองไม่เห็นทางว่ามันจะก่อให้เกิดประโยชน์ นะฮะ ส่วน การ แก้ไขตามที่สภาผู้แทนราษฎรได้เสนอมานั้นแน่นอนครับมันก็อาจจะยังไม่ถูกใจพวกเราที่ต้องการเห็นธรรมาภิบาลต้องการเห็นการใส่อะไรเพื่อจะเป็นการเตือนให้เกิดความสำนึกอะไรต่างๆนั้นเนี่ยผมไม่มีอะไรขัดข้องครับ เพียงแต่ว่าผมเกรงว่ามันจะไม่เกิดประโยชน์ต่อการที่จะมีกฎหมายฉบับนี้ออกไปใช้ และเมื่อ หลังการเลือกตั้งก็ไม่แน่อีกนะครับว่ารัฐบาลชุดต่อไป จะหยิบเอากฎหมายฉบับนี้ขึ้นมาพิจารณา ในเวลาที่เหมาะสมแล้วก็จะเป็นประโยชน์ต่อการบริหาร ในกิจการที่เกี่ยวกับครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับผมจึงคิดว่าผมเองยังไม่เห็นด้วย กับ การแก้ไขโดยคณะกรรมาธิการในชั้นนี้ครับขอบพระคุณครับท่านประธาน